ายนะครับเราจะมีการซักถามในประเด็นไหนบ้าง
คง มีหลากหลายประเด็นนะครับที่สำคัญแต่ว่าต้องบอกว่าทิศทางคงไปในลักษณะที่จะทำยังไงที่เราจะช่วยเหลือคนไทยนะครับให้ออกมาเร็วที่สุดเนาะ ซึ่งผมเองก็ติดตามนะครับแล้วก็ทราบเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะมี 41 คนใช่ไหมครับที่ มาถึงเมืองไทยเนาะแต่ว่า เข้าใจว่าเมืองที่จากมาเนี่ยนะก็อาจจะไม่ใช่เป็นเล้ากายนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะมาจากเมืองไหนนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้น แต่เบื้องต้นเนี่ยสำหรับเล้ากายเนี่ย เราก็ยังกังวลอยู่ว่าทิศทางจะเป็นยังไงนะครับ คือตอนนี้เนี่ยการเดินทางทางบกเนี่ยต้องยอมรับมันมีความยากลำบากนะครับแล้วก็ มันก็มีอยู่2ทางนะคือทางที่จะมาไทยโดยตรง ซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ในเมียนมาเนี่ยมัน มีความละเอียดอ่อนสูง กับอีกทางหนึ่งคือเล้ากายเนี่ยติดกับพรมแดนจีนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะใช้ความสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นไปได้นะฮะในการที่จะเจรจากัน เพื่อช่วยเหลือนะครับคนไทยนะฮะที่ไปติดค้างอยู่เนี่ย ก็คงมีความจำเป็นที่อาจจะขอผ่านทางจีนได้ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องเจรจาและพูดคุย วันนี้เนี่ยนะครับผมเองก็คงอยากจะทราบอยู่ 2-3 ข้อนะฮะข้อแรกก็คือที่ผ่านมามันติดอุปสรรคอะไรนะครับในการที่จะ ช่วยเหลือคนไทยนะครับเพราะว่าต้องยอมรับมันไม่ใช่แค่คนไทยล็อตนี้นะเดี๋ยวอนาคตก็จะมีอีกนะครับแค่มันอาจจะยังไม่เป็นข่าวอาจจะยังรอเวลานะครับสถานการณ์เมียนมาในเมียนมาก็เลวร้ายลงเรื่อยๆนะครับ กับอันที่2ก็คงจะเป็นเรื่องของเราต้องทำอะไรนะครับที่จะช่วยกันเพื่อที่จะดึงเพื่อจะช่วยเหลือคนไทยนะครับ แล้วก็คงจะเป็นในส่วนของกรรมาธิการเนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้องในเรื่องของไปเจรจาหาทางพูดคุยนะครับที่ผ่านมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เรารู้เรื่องนี้นะครับเราก็พยายามพูดคุยกับหน่วยความมั่นคงต่างๆแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่า มันยังล่าช้ากันอยู่นะครับก็หวังว่าวันนี้เราจะได้รับคำตอบนะครับที่น่าพอใจแล้วก็เราก็จะ เรียกว่าอาจจะแบ่งงานกันนะครับในการที่จะหาทางช่วยเหลือพี่น้องคนไทยที่ติดอยู่ที่เล้ากายนะครับ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ